ที่โรงพยาบาลค่ะ เรียกได้ว่ากำลังเป็นประเด็นที่หลายคนในโลกโซเชียลกำลังติดตามความเคลื่อนไหวกันอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของพระเอกหนุ่มคนดังเอส กันตพงศ์ที่เกิดเหตุการณ์วูบหมดสติเมื่อไม่นานมานี้ เรียกได้ว่าอาการยังน่าเป็นห่วงที่ทำเอาแฟนๆช็อกไม่น้อยสำหรับพระเอกหนุ่มนิสัยดีมากความสามารถอย่างเอส กันตพงศ์บำรุงรัก ที่เมื่อจู่ๆได้หมดสติกลางเวทีบิ๊กดีเบตเวทีกรุงเทพของทางช่อง 7 HD ที่เจ้าตัวทำหน้าที่เป็นพิธีกรค่ะ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 66 ที่ผ่านมานั้น โดยขณะนี้หนุ่มเอส กันตพงศ์ยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ซึ่งร่างกายมีการตอบสนองต่อการรักษาแล้ว แต่ยังอยู่ในขั้นวิกฤต ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านคิตตี้ คริสติน่า ภรรยาได้มีการโพสต์อัปเดตอาการบอกว่าอาการของเอสยังอยู่ในขั้นวิกฤตค่ะ และยังคงต้องติดตามเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด อีกทั้งยังได้โพสต์ภาพของลูกสาวน้องวาเลนติน่า